หลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะโด่งพุ่งแบบนี้มันจะมีปัญหาเรื่องทะลุไหมเคสนี้เนี่ยคนไข้เคยเสริมจมูกมานานหลายปีแล้วนะครับเนาะคือส่วนใหญ่เราจะเจอปัญหาพวกนี้สำหรับการใส่ซิลิโคนทั้งแท่งแล้วปลายมันบาง แล้วฐานมันเอียงอย่างเงี้ยขามันจะดีดถ้าเกิดว่าเป็น open เนี่ยเรามีการปรับฐานเรียบร้อย ตรงปลายจมูกเราก็เป็นกระดูกเราเองหมดดังนั้นเรื่องของการทะลุเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นเคสนี้นะครับเนาะตรงสันจมูกเขาอาจจะมีความตรง ปลายเขาจะมีความสั้น แต่ตัวซิลิโคนมันกดทำให้ตัวปลายจมูกเขาตกลงนิดนึง ปีกจมูกจะถูกกดให้กางออกเนาะคือเราก็จะทำตัวฐานเนี่ยให้มันยาวขึ้นนะครับทำรูจมูกให้มันเรียวขึ้น แล้วก็ยกปลายยกปีกขึ้น จะสังเกตเห็นเลยว่า ถ้าเกิดเราทำแบบ open เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือรูจมูกจะสวยขึ้นเนาะซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบนะครับเนาะที่คนไข้เขาอยากได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำเทคนิคที่ถูกต้องเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะสบายใจได้ เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยเน้นความโด่งอย่างปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ